ช่วงนี้ก็กระแส Idol Fight มาแรงเหลือเกินนะครับคนดู ผู้ติดตาม Idol Fight
จริงนะคะแล้วก็ตอนนี้
600,000 คือเกือบตามกูทัน แค่เอาเขามาชกมวยกัน ก็วันนี้นะครับ เอาตรงผมดูมาแล้ว แต่ผม ไม่ค่อยได้ดูหน้าเวทีนะครับไม่ใช่หน้าเวที ไม่ค่อยได้ดูในคลิปนะครับ ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันเป็นไง แต่หน้าเวทีผมก็พอเวลามาโดนก็เอ๊แต่ เวลาจะบอกครับ ผมจะประกาศตัดพี่ตัดน้องกับยูได้ เนื่องจากเขาทำให้ผมผิดหวังเป็นอย่างมาก เรื่องการซ้อมมวยเรื่องการอะไรเนี่ย ผมเป็นคนสอนเขาเอง ผมต่อยเขาทุกวันจนเขาสมองแบบเบลอ ไปเลย เอาง่ายเนี่ย ผมเดินนะ ผมไปงานในรถไฟผมเดินไปท้าเลย ท้าอะไรนะ อะไร My Mate Net อะไร ผมเดินไปท้าเลย ผมบอกต่อยกับผมป่ะเขาบอกไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว เขาบอกว่า I am ไม่ใช่ เขาบอกว่า I กลัว you knock นะครับ ก็คือเขากลัวผมน็อกเขาไม่ใช่เขาจะน็อกผมนะครับ คือหมัดของผมอันนี้ เปรียบเหมือนดังหิน ผา คือถ้ามันโดนหน้าแบบแค่นี้ถ้าเป็นคนปกตินะคือตายเลย แต่ถ้าผมต่อยเต็มแตงเนี่ย คือ แบบว่ายังไงอะเขาหายไปเลยนะครับ จากโลกใบนี้นะครับ คือ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะคนดูผมพูดจริงๆนะครับ <coughs> เนี่ยผมเล่น ก็ผมขอประกาศตัดพี่ตัดน้องกับยูไดนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเขาต่อยแบบว่าไม่สมกับที่ผมสอนเลย ผมสาพาเขาไปสอนอยู่ออสเตรเลียนะครับ ก็ค่าสอนก็อยู่ที่ประมาณ80กว่าล้านนะครับ ผมเสียให้พี่ชายของผมนะครับ แต่เขาต่อย กระจอกมาก <laughs> เราเล่นนะครับคนดูสำหรับผมจะบอก วันแรกที่คลิปลงไป Sprite Salaider vs UDiE ผมอ่านคอมเมนต์แล้วแบบ ผมมั่นใจเลยไอ้พวกคอมเมนต์แบบเนี้ย มันแบบยังไงอะมันไม่ได้ไปดูไลฟ์สดหรอก มันไม่ได้ชอบเขาจริงๆหรอก มันก็คิดว่า อะไรอะเอาไอ้พวกเคี้ยนี่มาต่อยกันแล้วแบบยังไงอะโปรโมทซะแบบยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับคนดูก็ เอาง่ายคือมันไม่จำเป็นต้องสนใจ คือเขาไม่ได้สนใจพวกมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือปล่อย ให้นกให้กามันไอ้นั่นไปนะครับ คือ เอาง่ายอะไอคนที่ด่าเนี่ย อันนี้ผมพูดเลย เขาต่อยกันแค่นี้เพราะว่าเขาเป็นเปรียบเสมือนเด็กไอดอลเหมือนดาราเขาจะต่อยกันแรงแบบว่าจริงจังกันเพื่ออะไร อันนี้ไอ้จงมันก็จริงจังกันนั่นแหละแต่ต่อยกันแบบเอาเป็นเอาตายกันเพื่ออะไรนะครับคนดูนะ คือไอ้พวกนั้นมันคือผมไม่แน่ใจว่าเขาอิจฉาหรือว่าอะไรที่เขา บอกกูต่อยกันยังมันกว่า แต่เขาไม่เอาคุณมาต่อยหรอกครับ เพราะคุณไม่ได้มีชื่อเสียง คุณไม่ได้มีความสามารถแบบพวกเขาเรื่อง มาเข้ามาสู่ในเกมดีกว่าเลยคนดูก็นี่นะครับช็อตเปิดตัว Sprite Salaider นะครับ อันนี้ผมไปดูสดนะ ผมดูสดทุกคู่นะครับ เดี๋ยวไป
ไพบูลย์ช่อง Sprite Salaider สิทธิ์ยูได
คลิปนี้อาจจะไม่ตัดเลยนะครับคนดูนะ ย่า มาเท่มากเลยนะแต่พี่ไปเดินมายิ้มซะแบบไม่น่ากลัวเลยอะ แต่เพลงเปิดตัวโคตรเท่เลยคุณอะ บอกเลย อย่างก๊อตอะทำไมกูเบาไปเปล่าไม่ผมเบากันไปแป๊บนึงประมาณแบบ เฮ้ยไมค์กูก็ไม่เบานะไมค์มันขึ้นสล็อตเบาจังวะ เย็ด เขาแอคเหี้ยอะไรวะ อันนี้เขาก็โดดด้วยนะผมรู้สึกตอนผมเป็นงานเนี่ย ยังผ่านเลยอะ ไม่พอไม่สำคัญคนเนี้ยมาแล้วดู
นนตการ
เอ้ยนี่พี่เต่า
สีทองสุข
พวกเราก็อันนี้นี่คือกองเชียร์นะครับ
ช่อง ยูได
ผมจำได้ผมยืนอยู่แถวเนี้ยแหละ
X2 เลือดสาดน้ำกระเซ็น เลือดกระเด็นเข้าตา
เพลงเปิดตัวโคตรเท่เลยอะโคตรเท่อะบอกเลยงานจริงคนเทแบบบุ้มแบบเหมือนระเบิดศัตรูระเบิดวุ้มยูได้ออกมาโคตรโคตรมาไหนอย่าดูมันเปิดตัวไม่ได้ อะไร น้ำหนักมัน58เลยนะผมอยู่กับมันก็เขาก็พี่นนท์เขาก็แบบกินอะแล้วก็ออกกำลังกายแบบหนักอยู่นะ คนดูอาจจะเห็นแบบว่าเขาไม่ค่อยบวกกันแต่กูให้พูดเสียงเพลงดัง แบบโคตรเท่อะมันโคตรเท่อะพี่ไม่โคตรจ๋าพี่ไม่ไอดอลว่ะ อันนี้ผมดูแล้วมันไม่ขึ้นเวทีมันเออ
มาแล้วนะครับ
อันนี้แต่ว่าตอน
อาจารย์ขี้โม้
ผมอยู่ข้างล่างผมก็ไม่รู้ว่าเอ้าทำไมมันไม่ขึ้นไปสักทีก็ว่านึกว่าเป็นอะไรอย่างแต่ที่ไหนได้นี่ผมจะอยู่ตรงแถวๆเนี้ยประมาณช่วง
ขึ้นเวทีสิครับ โอ้โห เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ของเขาเป็นไงบ้างครับคุณเขาครับ
นั่น ไอ้นี่พี่เต่า
มี
เอ๊ะ
ลายแผงสอนด้วยนะ
นี่ทุกคนเห็นผมไหมอ่ะว้าว
แม่
ผมแบบว่านั่งเกาะขอบสนามกันแบบลุ้นแบบลุ้นตึงแบบโคตรตึงอ่ะ
ประทับใจ ครับผม น่าจะยัง2 ยกครับไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยวไปผมไปกองกันมา
สไปซ์สไลเดอร์ชกกับ
นี่คือมันแบบสตูมัน
ยูได X2 นะครับ
อันนี้มันเหมือนไม่ทังนะครับคนจะว่าสตูในตอนเปิดตัวนี่ระหึ่มเลยมาเอาแล้ว
5 ยก 5 ยกนะครับคู่นี้
อ่ะ
เอาละครับตอนนี้
วิ่งมาเขาจะใส่กันแต่ว่าดูดิเขาก็สตีเนี่ยไหนอ่ะ
ทางด้านของ โอ้
แต่คนดูที่คนดูไม่เห็นที่ผม stop ก่อนที่คนดูไม่เห็นคือเขาต่อยกันมันเขาเรียกว่าต่อยเอาคะแนนกันนะมันจะจิ้มกันแล้วก็แบบซัดโป้งโป้งกันอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้ต่อยคือผู้อื่นเนี่ยเขาดันกันไปแล้วเขาต่อยกงต่อยกะโอ้ยไอ้เหี้ยเขาต่อยกาต่อยอะไรไม่สนคือเขาต่อยแบบไม่สนเลยเขาต่อยทุกที่ของร่างกายเลยแต่พี่นนท์มันจะบอกว่ามันจะต่อยเอาแต้มนะครับเพราะว่ามันไม่อยากจะทำร้ายคู่ต่อสู้มากเกินไปมันบอกอย่างงี้มันแอคประเด็นอะพี่ผมมันแอค
ได้นะครับเข้ามาขู่ก่อนแต่ยังไม่ออกหมัดนะครับตรงนี้
อันนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกมันสู้ผมไม่ได้หรอกผมเป็นนักมวยเก่า
ดูไม่รีบไม่ร้อนเลยเฮ้ย
แหมวิ่งออกจากมุมมาผมว่าคงใส่กันไฟแลบแน่เปล่าเลยนะครับ
ตอนนี้ ผ่านไปแล้ว
วิ่งออกมา
เขาดูเชิง
ประมาณ
เนี่ยครับคือตอนผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้
เขาดูเชิง
คืออันนี้คือพวกพี่เต๋ากับผมแล้วก็พวกพี่เก่งนะครับก็คือแบบ มันไม่ต่อยกันแล้วผมก็ลุ้นดูหน้ากูดิหน้ากู
กันก่อนยกแรก
พอวิ่งมาเสร็จมาเจอกันมาแยกฟันยางใส่กันทั้งนั้นแหละ
โคตรลุ้นน่ะ หน้ากูตึงอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเกือบจะ1 นาทียังไม่ได้ออกกันสัก
โอ้เชิงไอ้เยสเยสเยส สเต็ปมันดีมากเลยนะพี่นนท์อ่ะมันดีกว่าเยอะอะ
เอาละครับมาหมัดขวาทีนึงครับ
แต่ตอนผมต่อยไปผมต่อยมันไม่ได้เลยไม่รู้อะไร
อาจารย์ว่าไงครับอาจารย์เย็บซ้ายไปทีนึงครับ
แต่จริงถ้าผมเอาจริงเขาสู้ผมไม่ได้หรอก ดู
เอาละครับ
หน้าทรงโจรจัดเลย
อาจารย์ว่าไงครับอาจารย์เย็บซ้ายไปทีนึงครับ
นี่พี่เต๋า
ขวาทีนึงครับ นี่เรียกว่า
โอ้ยโดนแล้วหนึ่งหมัด
มาใช้การแบบฟลอยด์เมเวเดอร์นะครับถือว่าเป็นแบบนะครับดูตัวนะครับ
คือผมเออเลยตอนมาโดนหมัดแรกคือผมเออเลยว่าเอ้ย
ได้ยินกองเชียร์บอกแรง
นี่ไงจุมทะลุกันดังปักเลย
ปล่อยซ้ายปล่อยซ้ายครับ
ผมมั่นใจว่ามีหมัดที่ดังตับแล้วคนดูแบบเฮกันเว้ยอย่างเงี้ยเลยอยู่ข้างเวทีผมทุบโต๊ะแม่งกรรมการนี่ไงโดนแล้ว
โอ้
หมัดขวาหมัดนี้ครับ
เยสเยสดูพี่เต่าดูพี่เต่าเยสเยส
โดนแล้วครับผม
มีแอคนิดนึงครับแม
นี่แอกนิดห่นึ่ง
โดนปุ๊บป้ายชูเลยครับอยู่
ขวา
แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะอันนี้ยังไม่ค่อยดังนะมันจะดังตับ
ได้จ้าคุณแม่มาเชียร์หรือเปล่าฮะ
ขวามาสักครู่นี้เขาเรียกขวาขว้างมะม่วง
เลยไม่รู้ยกไหน
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ บนเวทีไม่ใช่การแสดงนะครับ
จะหมดยกแรกแล้ว
ครับผม
คือมันโคตรไวเลยยกหนึ่งประมาณ2 นาทีแต่ว่ามันต่อยกันถึง5ยกเลยนะครับคนดู
ต้องสู้ยังไงก็ต้องสู้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หมัดซ้ายไป2ที3ทีแล้วหมัดขวาไปทีนะครับอยู่ได้ครับ
ดูพี่เต๋าก่อน
หมดยกที่หนึ่งครับ
โอ้โห
กูร้องโฮเลยคนดูมันต้องทำอะไรมันก็ตีนะมันไม่ต่อยจริงจังมันทำไปเล่นนะเด็ก
ไม่อยากจะบิ้วเลยว่า
แต่ว่าถ้ามาโดนก็โดนเจ็บอยู่นะ
เอามันๆหน่อย
<laughs>
ครั้งต่อไปแล้วนนเลยนะ
เขาเรียกว่าดูเชิงกันก่อนนะครับ
เย็ดเย็ดเย็ดอยู่ได้อยู่ได้ว่ะเย็ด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 
คนภาคขอ
อันนี้ไม่มีใครมาเลยผมหาบึ่งก่อนมีพี่แชมป์อ่ะผมเห็นละ แล้วก็
มันๆหน่อย
คนเยอะโคตรเยอะ
แล้วตรงนี้นะครับในมุมของ UDiEX2 เป็นพี่เลี้ยงเล็กท็อป
ผ่าน
ผม
โชว์พลิ้วฮะโชว์พลิ้ว
อันนี้คือภาพช้านะครับมาดู
ภาพช้านะครับ
ปังไอ้ก็หูมันจะเข้าไปเป็นรูเนี่ยไอ้แค่โคตรเจ็บเลยใส่เฮดการ์ดมันก็เจ็บนะถ้ามาโดนหูเนี่ยกูไม่ชอบเลยเวลามันต่อยหูกูตอนซ้อมมาปักมันโคตรเจ็บมันแสบอ่ะมันไม่ปวดหรอกมันไม่มึนมันไม่อะไรมันแสบอ่ะมันแสบตรงเนี้ยมันแสบ
ช้าก็จะเห็นว่าทางด้าน เนติเชนนะครับ ขว้างมะม่วงมาสักครู่นี้ได้ผลนะครับ
หัวใจนะครับผม
มีความอ้าวบนเวทีตอนนี้น้ำกระจายแล้วนะครับ
นี่นะครับหน้าของยกสองนะครับ
อ้าวโอ้ยโอ้มีแกล้งเจ็บด้วยอยู่ได้
เนี่ย ท่อนเนี้ยกูเอ๋อเลยคนดูกูนิ่งเลยคือผมคิดว่ามันเจ็บจริงเอ๋อเลยแต่
ทำเป็นมือกูตกครับแล้วเตรียมท่าชกซ่อนไว้อยู่ดีนะไม่หลงกลสไป
ได้มันปั่น
แหมมวย ลีลาการชกแบบนี้นะครับในระดับมวยโลกก็มีนะครับ
ยิ้มเฉยเลย
ครับผม
มีนักมวยคาเมีย นักมวยอิหร่านนักมวยอิหร่าน
ที่แบบว่ายียวนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นักมวยอิหร่านคนหนึ่งนะครับที่ชกสไตล์อย่างนี้แหละ
เกิดอะไรโอ้โห สุดท้ายชนะไหมครับ
ใช่เชื้อสายสหรัฐ
<laughs> เอาละครับมาชมความมันบนเวทีกันต่อครับยังดูเชิงอยู่นะครับสไปนะครับตั้งการ์ดไว้บอกต่อยมาสิต่อยมาสิแน่จริงก็ต่อยมาสิอาจารย์
หามาดูเฉย
ดูจากสายตายูไดเห็นความนิ่งสงบสุขุมเยือกเย็น
เนี่ยเขาไม่อยากต่อยกันเลย แบบผมไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะแบบมันจะต่อยแค่ว่าเอาช่องโหว่เอาแต้มมั้ง
เลยเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่คนละมุมอีกต่างหาก
ไอเนี่ยยังเอ๋อเลยว่าวิ่งไปโดนเปิ้งกันทั้งคู่นะ
เอาละครับเวทีนี้ไม่ใช่เวทีตลกนะครับขึ้นมาต้องระวังเจ็บกันด้วยครับต่อยขวาไปทีนะครับสไปครับ
ดูเขาพากแรงเอ้ยกรรมการเขาพากแรงโคตร
อยู่ได้แย่หมัดซ้ายเข้าไปก่อนครับหาจังหวะนะครับสไปบอกตั้งการ์ดแน่นๆเอาไว้หนึ่งหมัดนะครับตอนนี้ฟิลิกานะครับหมดยก
ยกสองไม่มีอะไรผมบอกแล้ว
ตลอดสาธารณคนของบ้านทั้งสองและไปเว้ยชกสนุก
แต่เวลามันแข่งมันเอ๋อนะมันแบบ
นี้ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ใครอยากเห็นน้อง
ผมจำได้เลยพี่เต่าตะโกนว่าอะไรไอ้นนท์มึงอย่าแรงไปเล่นดิไอ้นนท์ไอ้นนท์ก็ตะโกนกัน
ขอเสียง ดังๆครับ
อันนี้ไม่ต่อยไม่ได้แล้ว
ยังเอ๋อเลย ใครๆก็เอ๋อมาเล่นอย่างเงี้ย
ไม่มี
เวทีตอนครับนะครับเป็นคู่นี้อย่าง
ยกที่
ยกที่สามเริ่มเดือดขึ้นนะครับประมาณยกสี่สามสี่ฮะหรือฟันยางไง
อ้าวลืมฟันยาง
จริงเลยฮะ
ดีนะพี่เรียกไม่เอาใส่ตัวเอง
ตายแล้วดีไม่เป้งไปก่อนแล้วชกกันแล้วค่อยมานึกออก
มีแตะนวมกันก่อนครับ เอาละครับยกที่3ในวันนี้ครับ
ของกูดีปะวะ
เย็บซ้ายเข้าไปทีหนึ่งก่อนครับอยู่ได้ครับ
มาเอ้ยว่าเริ่มต่อยแล้วพี่ไปเริ่ม
โอ้ย
เอาละเอาละเอาละแม
ต่อยแล้ว เฮ้ยไปกูพี่ไป
่
เอาแล้วนะครับจังหวะนี้
คนดูบอกเอาหน่อยแล้วครับ
พี่ไปยังล็อกเลยอ่ะ
ตอนนี้ต้องเข้าแล้วครับ โอ้โห จูได้เอาแล้ว
โอ้ยเอาว่ะเขาบอกเอ้ย
มันต้องอย่างนี้ครับ
เอาว่ะเอาว่ะ
สไปเอาแล้วครับออกซ้ายออกขวามาเหมือนกันครับ อยู่ได้
บอกว่าเอาหน่อยก็เอาหน่อยเอาอีกเอาเยอะเลยครับ
คือหน้าของกล้ามเนื้อน่าจะเป็นพี่ไปดีกว่านะเพราะ
งั้นขอเยอะๆเลย
เอาเยอะๆเลย
พี่นนท์ผมจะมีพวกไขมัน
เยอะเลยหมัดขวา
ไม่โดนไม่
นี่ครับสไปจัด
เข้าไป
โดน
ให้ครับผม
แหมแต่กาดสวยเหลือเกินนะครับทางด้านมุมแดงนนทการ
มัน
เราได้
หมัดหน้า
โอ้โหพยายามจะ
1-2 เข้ามา
ล็อกดูครับ รอเข้าไป
แหมเฉียดไป
ฮุกเต็มใบหน้านะครับแต่ไม่โดน
2 คืบ
พี่ไปกูตบไว้เฮีย
หมัด
โอ้โห
โอ้ยไม่โดนว่ะ
ขวา
นนท์พยายามจะเอาเข้าใบหน้านะครับแต่เจอสไปสวนครับ
ควางม่วง เอ้ยโดนเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเนี่ย ยกเนี้ยมันสุดละเนี่ยเอาเด
นนท์เริ่มช้าลงแล้วลงมาแล้วตัวหูออกฮุ
โอ้โห
เอาเดเอาเดเอาเดไม่โดนเลย
ก บัดเครื่องมะม่วงของอาจารย์ครับออกตลอดครับตอนนี้เอาแล้วครับมันแล้วครับขอเสียงมันๆครับ
เอาแล้วครับ ขอเสียงหน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
เอาดิ
มันนิ่งมากเลยนะพี่นนท์อ่ะ
มันต้องอย่างนี้ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าดูเชิง
สไปร์ออกชุดใหญ่มาแล้วนะครับดูแรงตัวเองด้วยนะครับ
โอ้โห
เก็บแรงมาตลอด2ยกนะตอนนี้โดนหมัดขวาไปอีกทีนะครับโต้มาด้วยขวาครับว่าไงครับออกหมัดฮุกจะเน้นเป็นหมัดขวาทั้งคู่ครับตอนนี้ขอแตะนวมบอกพักก่อนครับอาจารย์ไม่ไหวแล้ว
โดนเลย พี่ไปเริ่มเพราะว่าพี่ไปเริ่มเหนื่อยแล้วชุดนี้คือพี่ไปเหนื่อยแล้วเนี่ย
แม่หลังจากทั้งคู่ว่ายน้ำใส่เข้าหากันนี่โอ้โห
โอ้โห
เอาละครับตรงนี้หายใจทั้งปากแล้วนะครับสไปร์ครับยังมีแรงอยู่หรือเปล่าครับกาดจะตกนะครับ
โดนจิมโดนนะ
อยู่ได้นะครับว่าไงครับจังหวะนี้
เออไปกูอ้าปากอ่ะ
ตอนนี้ครับเห็นไหมครับพอทั้งคู่ต่อยกันจริงจังยอดวิวไป 300,000 แล้วครับ ไม่ต้องหยุดครับเดินหน้าเลย
โอ้ยโอ้ยเป่งแล้วเป่งแล้วยกนี้มันสุด
เดินหน้าเลย ดีครับแล้วก็ล้านวิว ต้องทำให้ ติดขอบ
นี่แหละครับเรา
มาดูภาพช้านี่มาคอนโดปังโอ้โหกกหูอีกแล้ว
ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าออกอาวุธกันเยอะนะครับนี่แหละครับเราได้ดูภาพช้ากันแล้วนะครับ
แต่พี่นนท์ก็โดนอยู่นะนี่โดนจิ้มพี่นนท์โดนจิ้มมาซ้ายนิดนึงก็น่าสะบัดอ่ะแต่ก็ได้แต้มอยู่นะ
แหมเมื่อ
อันนี้คือไม่ได้คะแนนโดนไล่ติดการ์ด
ชุดนี้นี่เป็นชุดว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำใส่กัน
ครับผม
บังอันนี้โดนท้ายทอยนะพี่กติกาอยู่
ดูสิครับแหมนี่ถ้า
ว่ายน้ำแล้วพี่ไปกูว่ายแล้ว
ดึงสโตรกเข้าใส่กันชนิดที่เรียกว่า
จิ้มโดนท้ายทอยเอื้อโดน
100เมตรเลยแหละครับ ว่าย
100เมตร
ท้องอยู่นะ
น้ำ
นี่คือเรียกว่าเหรียญทองเลยนะครับ
จุดอ่อนพี่นนท์คือตรงนี้ครับข้างๆ
ท่าฟรีสไตล์นะครับ
เฮ้ย
Boxing แล้วก็ True ออนไลน์ครับ ผม
มี5ยกนะ
อันนี้ยกอะไรยกสี่
มี 5 ยกนะครับ2คู่สุดท้ายย้ำอีกครั้งนะ คนดู 400,000 สดๆทางบ้านครับดังนั้นต่อเลยครับ
ยกสี่เนี่ยเหมือนจะมีหมัดเน้นๆเริ่มมีหมัดเน้นๆแล้วนะยกสี่ยกห้า
เดินเข้าหานะครับทางด้านมุมขาวทางด้านเนติเจน
อุ้ย กูหาเจอแล้วหมัดนี้แหละตับคนดูเฮกันลั่นสลางเลยแฮะแบบแน่นสนามเลยคือมันบึบเนี่ยอะไรไปผมขอสโลดูดิ
ครับทางด้านมุมขาวทางด้านเนติเจน
สโลไงวะเดี๋ยว บึบดิบึบดิ
เด
บึบิ
นเข้าหานะครับ
พี่เสียงกรรมการ
ทางด้านมุมขาวทาง เนติเจ
ดูดูดู
น
ตั้ง คือมันเป็นหมัดคอแบบโดนคอสะบัดมันปวดคอโคตรปวดคอเลยเวลาคอสะบัดอะเนี่ย
ขวามัดนี้ครับ
มาดู
นะครับทางด้านมุมขาวทางด้านเนติเจน
อีกทีนึง ตับป้อง
ขวามัดนี้ครับ
หมัดเนี้ยคือคะแนนได้เต็มๆเลยอะ
ผมนกถูครับ
เจ๊
อาฮะบอกเจ็บไม่เจ็บครับ
นี่มีออกแสดงท่าทางครับหลอกล่อคู่ต่อสู้ให้ดูไม่รู้มึงเจ็บจริงหรือเจ็บหลอก
ถ้าผมเป็นกรรมการนะผมนับเลย
ผมนับเลย ดูเหมือนเจ็บใช่ไหมฮะ
ตัวเองเจ็บอ่ะนับเลย
อ๋อ
ดีนะกรรมการยังใจดีนะครับ
มันมีแต่หมัดเน้นๆอะ
ครับผม
ครับผม
ไม่มีหมัดไม่ค่อยมีหมัดมั่วมีหมัดมั่วยกนั้นอะแต่มันอยู่นะ
ไปบนนะครับตรงนี้ใช้ footwork ให้เป็นประโยชน์นะครับ
หมัดมั่วนะมัน เสียงมันลุ้นไงมันเอออะ
จังหวะยกที่แล้วเนี่ยถือว่าใช้แรงมาเยอะ
นี่
มีหน้า
<laughs> เป็นอะไร
เตรียมออกหมัดขวานะฮะ
แขวนนางควัก อะไร
ยกมาครับ
เป็นการหลอกล่อแบบโมฮัมหมัดอาลีนะครับตรงนี้เรียกว่า
แต่สายตาของสไปก็ดูเหมือนจะเหนื่อยๆเหมือนกันนะฮะ
โอ้โห
นี่ไง
หมัดขวานี้ครับเอาแล้วครับโดนแล้วต้องตามนะครับ
ครับผม อยู่ได้เหมือนจะนิ่งขึ้นครับสงบสยบความเคลื่อนไหวครับ
มุก
สไปร์สไลเดอร์นี่ผมว่าท่าทางจะแฟนเยอะนะ
ครับผม
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหลอกเก่ง
ทำไมฮะ แน่แน่
เดี๋ยว
หลอกเก่งนะฮะ
กลับบ้าน
อุ้ย
ไปมีเรื่องแน่นอนครับตรงนี้
ทักทายไปที่มาร์คแน่แล้วมีทำท่าบอกเจ็บไหมเจ็บไหมอ่ะ มาไปต่อข้างนอกแน่เลยคนนี้ โอ้โหมี
มีโยกไปโยกมาครับตรงนี้ครับอยู่ได้นะครับใช้หลอกล่อและเย็บซ้ายไปที
โอ้โห
จิม
นะครับยังไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่ไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลย
แหม
อาจารย์ก็พูดซะจริงเลย
ดูกรรมการพูดไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอา
โดนแล้ว
ครับนี้ครับ
มีทุบครับมีทุบ
เออ มึงฟังหลุด
เอาครับสไปครับมีอะไรต้องใส่ครับหมด
มึงฟังกูพัง
โอ้โห
ยกที่4ครับ
อันนี้ยกที่4 แล้ว
เอาละครับ4 ยกหมดไปเหลือยกสุดท้ายแล้วครับ
อีกยกสุดท้าย
คนนะครับผมเหลือ การมวย
ตอนแรกเขาคิดข้างล่างคิดว่าเสมอกันนะครับพวกพี่เต๋าแต่ผมคิดว่าพี่โดนชนะนี่ดู
ช้านะครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมา หมัด overhead นะครับหรือขว้างมะม่วงนะครับ
หมัดประมาณเนี้ย
โอ้
เปรี้ยงเข้าให้กกหูของทางด้านหนุ่มแดง
ผมก็สอนดีครับหมัดเนี้ยอันนี้ไม่โดน
แค่ดูแม่ขว้างแม่นจริงๆนะครับ
ถ้าดูจากสีหน้านี่ก็เห็นว่าออกเหมือนกันนะออกอาการเหมือนกันสำหรับสไปซ์นะครับผม
อันนี้เฉียดเฉียดครับผม
แล้วก็ลีลายั่วยวนเขานี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แหมแล้วก็ถนัดจริงนะครับลูกขว้างมะม่วงนี่
ไข่ไว้เนี่ย
โอ้โห
ดูถึงสวยแค่
ไอดอลไฟท์ไทยแลนด์นะครับขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอีกครั้งนะครับผมราชาบ็อกซิ่งเอลโมลาสดับฟนิวโตคายเจมเนสนตุรอ เราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายของรองคู่เอกแล้วนะครับผม
เอ้ยเดี๋ยวมายกสุดท้ายครับผม
ยกสุดท้ายยกที่5ขอเสียงปรบมือแล้วครับ เอาเลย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 
โอ้
คนดูวิวขนาดนี้แล้วครับอยู่ที่2 2 2 คนแล้วครับจะขึ้นยังไง
โอ้ยโดนท้อง <laughs> ดูดิดูมาดิ
สมชื่ออาจารย์กี้โมจริงๆครับ
ครับผม
พี่ไปเขาแน่นหนึ่งวะตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเขาน่าจะเอามาดีอะ
หลอกล่อนะครับโยกซ้ายโยกขวานะครับทางด้านของยูดาครับเย็บซ้ายไปทีนึงครับยังไม่โดนครับตรงนี้ค่อยๆสืบเข้าหานะครับ เสือไปยังไม่ออกหมัดนะครับยังใจเย็นครับยกสุดท้ายแล้วใจเย็นไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย
หมัดนี้ครับ ตรงนี้ครับ
แน่
อยู่ได้บอกโดนใช่ไหมตรงนี้
โดนกกหูใช่ไหมโดนกกหูใช่ไหม เอาคืนแหมง้างมาแล้วยังไม่ได้ออกง้างมา
โอ้โหงานจากรัตนโกสินทร์มาเลย
สไปกะเอาที่ไหล่ด้านซ้ายนะฮะไม่ได้มาสักครู่นี้
หัวนมแทบขาดแล้วโอ
โอ้
ยหมั้ดขวาลำ
ย
ลูก
ตัว
จึกเลย
นี้ครับยังไม่ทันขาดคำอาจารย์นมแทบขาดแต่โดนแล้วแล้วโดนซ้ำอีกทีครับ โอ้เหมือนมีการหลอกล่อนะครับผมสำหรับพี่นนท์เรา
เจมเยอะพี่ไปเริ่มขาเริ่มอ่อนเลยนะคือมันอ่อนจริงนะคนดูคือเวลาต่อยมวยนะขามันจะอือมากแบบว่ามันจะมา
โอ้โห คนดูบอกเอา
เบามันจะเหมือนเบาแบบขามันจะล่องลอยลอยอ่ะ
เอาจนไม่เอาแล้วฮะ
กูจนไม่เอาแล้ว
ครับผม
แหมพอง้างนานเหลือเกินพอคุณ
โอ้โหออกไปแล้วครับ
แอบซ้ายเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวไปเข้าไป
ครั้งเดียวในชีวิตครับ
มา
เอ้ยโดนนะ
หมัดขวาครับ
นี่ ลีลาทั้งคู่นี่ได้จริงฮะ
ตึงอันนี้โดนนะลอดกาดไปเลย
โอ้โห ผมเป็นนนท์จังหวะนี้ผมเข้าแล้ว โอ้โห
อุ้ย
เข้ากกหูครับพี่นนท์เรา
อังตับ
พี่นนท์เราซัดเข้ากกหูสไปได้ครับ
ไม่ผมอยากรู้จริงๆนะ เขาทำอะไรกัน
<laughs> จะให้ต่อยมันจะให้ต่อย
เขาชกมวยหรือเขาเล่นละครกัน หมดยกสุดท้
โอ้โห หมด
คน
าย
ยกที่ 5ไปคิรับ
ภาคมันก็เก นมันไม่หันดูภาพช้าเดี๋ยวซัดปลาหรอก
ขอเสียง
อยู่ได้อยู่ได้ อันนี้จะเป็นสภาพของเชียร์มั้ง อันนี้ภาพช้าคนดูน่าจะเป็นภาพสโลว์ทั้งหมดหรือเปล่าหรือจะยกห้า อุ้ยโอ้โหมันรอดกาดไปยกกาดสูงแล้วมันรอดมาได้ไงวะ
ภาพช้านะครับหมัดขวาตรงของ ทางด้านสไปร์นี่ แม่พยายามจะออกหมัดซ้าย
นี่ อึ้ง
โอ้โหขวาลำตัวนี่โอ้โหกระโดดเป็นกุ้งเลยนะครับ โอ้โห
เออโดนเขาของนี้ คือเนี่ยกรรมการเขาดูไม่ทันไงผมก็ดูไม่ทันหรอกผมว่ามาต่อยอะไรแค่นั้นแหละมันเห็นหมัดเดียวที่ตับแล้วคนเฮกันอะ มาดูกันนะครับว่าใครชนะครับผม
เป็นยังไง อ่ะ
คนดูก็น่าจะรู้แล้วแหละ
พร้อมกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
กรรมการทั้ง3ท่านให้คะแนนไม่เหมือนกันครับ ท่านแรกให้คะแนน46 ต่อ 49 ครับ
46 ต่อ 49 นะคนแรกนะครับผม
แต่อีก2ท่านมีความคิดเห็นที่เหมือนกันให้คะแนน46 ต่อ 50 คะแนนและผู้ชนะในวันนี้คือ
คือ
เย้ไอ้ณเดชน์ไปยืนอะไรข้างหลังวะน่ะ
ยูได้ X2
ขอเสียงปรบมือให้นนยูได้ด้วยครับ
<laughs> เป็นเอ๋ออะไร เป็นเอ๋อ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม
โอ้ย นักมวยคนนี้ใหญ่เหมือนกันว่ะ
และตอนนี้นะครับผมขอเชิญพี่อาริยะนะครับขึ้นมามอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะนะครับเชิญเลยครับ
เนี่ยคนดูเห็นป่ะโอ้โหโคตรหล่ออ่ะแม่งยืนทำอะไรวะน่ะโคตรหล่อ
พร้อมนะครับผม
โอเคครับ
คนรอถ้าสมมติหนึ่ง ที่เรา จะบอกแฟนๆที่ติดตามมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
เอาละครับขอ
สักครู่เดียว
ก่อนที่เราของรอบหน้า
กูเขินยังกูไม่ให้กู
เราจ้างมาด้วยกันคือเขาให้มาช่วยฟรี
ดูเยอะ
จะไปเป็นโค้ช
โฆษณาสักครู่เดียวครับ
โอ้
ไอ้ไปคู่พี่เน็ตนะครับแต่ว่าไม่ดูแล้วแหละผมก็ดูคอมเมนต์ดีกว่า
โหทิ้งกู
ใครไม่เห็น เด็ด
ขวาทีนึงครับ นี่เรียกว่า
ฮะ
มีขวาทีนึงครับ
เขาไม่ใช่เสียงกูอันเนี้ยไม่ใช่เสียงแพนด้าบ้าหรือเปล่า เสียงกูเหรอวะ อะไรจะฟันเรื่อง
ครับการมวยครับ
ไม่มา
โอ้เกินไปไอ้มึงก็ด่าเขาเกินไป โอ้
นี่เรียกว่ามาใช้
ก็ คนดูก็อยากให้ผมลง Idol Fight ซีซั่น2ต่อยกับใครก็ลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมอาจจะลงก็ได้ถ้ากระแสว่าคนดูอยากให้ผมลงแต่ผมว่าผมลงไม่ได้หรอกเขาบอกตอนนี้ซีซั่นแรกผมก็บอกผมอยู่แต่เขาบอกผมอายุน้อยเกินไป ผมอายุ15นะครับ ก็อายุน้อยเกินไปจริงๆแบบที่เขาบอกนั่นแหละก็ขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ผมก็มา react พี่ชายของผมนะครับก็ผมรับไม่ได้นะจริงๆนะตอนต่อยเสร็จแล้วดราม่ามันโคตรหนักอะ โอเคไม่มีอะไรแล้วชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย